มีภูมิคุ้มกันความทุกข์ มีกันชนความทุกข์ และจะทำให้เรามีชีวิตที่สามารถอยู่ท่ามกลางความทุกข์ในลักษณะสะเทินสุขสะเทินทุกข์ เอาละก็ขอฝากเรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมด เป็นพรปีใหม่สำหรับพวกเราทุกคน หวังใจว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง พวกเราจะสามารถหิ้วตะกร้าออกไป เก็บไข่เป็ดแห่งความสุข กลับเข้ามาให้คนอันเป็นที่รักได้เต็มตะกร้าทุกวัน และใครก็ตามในปีเก่าที่ผ่านมา พากันเก็บแต่ขี้เป็ดกลับบ้าน เอาไปฝากคนที่คุณรัก นะ ปีเก่ากำลังผ่านพ้นไปให้ขี้เป็ดนั้นมันผ่านไปนะ อย่าไปเสียดายขี้เป็ด เป้าหมายของเราออกจากบ้านทุกวัน ให้กลับมาพร้อมความสุข แม้เราจะเจอความทุกข์ระหว่างวันมากเพียงไรก็ตาม แต่ถ้าเรามีปัญญาในการเผชิญความทุกข์ เราจะพลิกทุกข์ให้เป็นสุขได้ ในที่ทุกสถานและในกาลทุกเมื่อ เอาละใช้เวลามาก็พอสมควรแก่เวลา ในท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้พวกเราทุกคน จงมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต แข็งแรงสมบูรณ์ คิดพูดทำสิ่งหนึ่งประการใด หากเป็นไปโดยชอบ และหากประกอบไป ด้วยธรรม ก็ขอความคิดความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ